สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ในช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ <coughs> วันนี้ก็มาแอบดูพี่หนุ่มนะคะ ผลิตทายาทนะคะ พูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่หนุ่มจะไม่มีอารมณ์นะคะ ก็เลยต้องกระซิบเอานะคะ กระซิบใส่โทรศัพท์นะคะ เราก็จะผสมนะคะ เช้าหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ตอนเย็นหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะผสมจนกว่าน้องลินดาจะไม่ยอมให้นะคะ จะไม่ให้ขึ้นนะคะ วันนี้ก็มาเซ่นด้วยนะคะ วันนี้มาเซ่นหัวหมูค่ะ เนื่องจากว่าพ่อควาญแม่ควาญของเรานะคะ ได้บนเอาไว้นะคะว่าถ้าผสมน้องลินดาได้ก็คือจะเซ่นหัวหมูนะคะ วันนี้เราก็ได้นำหัวหมูมาเซ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแอบดูห่างๆเลยนะคะ ก็กรณีศึกษานะคะ ไม่ได้ว่าลงในแนวลามกอนาจารนะคะ แล้วก็แอบดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ขอให้พ่อเชษฐ์นะคะ ดลบันดาลให้น้องลินดานะคะ ติดลูกและมีเจ้าตัวเล็กให้เราด้วยนะคะ พี่หนุ่มก็มีลูกด้วยกันทั้งหมดหกเชือกนะคะ เป็นเพศเมียนี่สองเชือกค่ะ เพศนอกนั้นก็เป็นเพศผู้หมดเลยนะคะ ก็เพศเมียสามนะคะ เพศผู้สามนะคะ พูดผิดนะคะ ลืมนับน้องทรายทองนะคะ ลูกสุดท้องนะคะ
ลูกอะไรนะดึงหรอ
มาแอบดูนะคะ มาแอบดูพี่หนุ่มนะคะ
จ้องซุกอะแซน นะ แซนมานะ
แซนบ่แน่เลยเนี่ย แซนอาลายืนอาลาเตะกับแซนอาณาจักร เบียร์อาณาจักรนะ แน่จั่วเปอะเบียร์เนอะวะ อย่าตัน
จั่วทิพย์แซนวะ
จะแซนปลาลีอันวังจาเด้อตาแน่กระเตือกว่านึงมองเจิงกระโดไอติดเด้อ
นี่นะคะเราก็ มาแก้บนนะคะ
ไม่ดวงเลย
นี่นะคะ
จูกูกลามกระโดไอเจิงเหนื่อยๆแบบแน่เด้
อะไรยืนเด้ อ
พ่อควานแม่ควานเขาบนไว้นะคะว่าถ้าทับติดนะคะโอ้ถ้าทับได้นะคะ
อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณี
ก็จะเส้นนะคะ
เด้อแน่จุลับจุจาจุงวเด้
เนี่ยคันบืนก็
อแน่เทพ
เราก็
สาธิตขึ้น
สุตัน
คันบืนก็นึงเอปลกอลิยกลำ
ก็รีไปติดจำอลิกโตเรือ
มา
จาเลยวันนี้
จ้าเลยมันเอง
แล้วก็มาแก้บนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันจาละเด้อในเชิงบุญปานดองมาปานดองได้ในอันจาเลยใน
นี่ก็เป็นดอกที่สี่นะคะ
เทพ
ดอกที่สี่แล้ว
สุตันเจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีบันในทีม
ข้ามกระโดดมันมา
ไต่ควางกระโดอันมันหมาวันเฮงเฮงปังปังจุลับจุจาปลาลิเท่าใน
ที่จะทำมัน
เชิงบุญแล้วก็อันจาละเด้อตาม
แม่ๆก็สามารถ ตบรางวัลให้พี่หนุ่มได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะผลไม้ออนไลน์ของเรานะคะ
คำสัญญาละเด้ อแน่
เนาะนะ
เทพสุตันกระเดียที่มองปกป้องรักษาเจียงหมาเฮงมนแอกระเดียเจ้าป่าเจ้าเขาแม่พระธรณีแน่เชิงอาเจียงก็ไอ้บืนกวาน้เจียงเด้อแน่ทำให้เท้าปลอดภัย
เทพสุตันก็ เด อ
เลยพอบุญตาทับงานนู้น
ไอ้ที่กระเหตุก็ลางโซมาจาเจียงอาเซอะไรยิงอะไรเตะบะ
เรายืนเราเตะแล้ว
อะไรยิงอะไรเตะก็ออนอาจารย์ออนนางอ้อยฮะเนาะ
วันนี้ก็มีคุณยายนะคะ มาเส้นให้นะคะ
จางไว้เลยเนี่ยอลุงเขียดโกบนากับจ่าจง้ไว้เดินแน่
จังหวัดนำชมเด อ
ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือเบอร์ดี้นะคะ
เจียง
เบอร์ดี้แดงนะคะ
ใช่
พอเชษจะชอบมากๆเลยนะคะ
จะรับจุจาจงวเด้อในตามคำสัญญาที่พระเจ้าบุญบะบุญละได้แน่
จังหวัดนำชม ที่ว่าบนโดะแล้วก็จุดแสนำมังจ่าเลยเด้
ที่ปลายนาบุญเชิงมุดแล้วไอ้วอโดปะบุญอันจาอัน
อเนี่ยทางมาเข้า
โอ้เช้านี้น่าจะไม่ได้นะคะ
จาแล้ว
น่าจะประมาณช่วงบ่ายนะคะ
แน่
วันนี้นะคะ
จุลับจุจาจงวยเด้อแน่ปลาอลิเทาแน่เทพสุตันเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลุงเชดอาโกยูเจียนุปปนากะจุลับจุจาในกนอ
จ้ะคือ
คือความเป็นจริงรู้เรื่อง
เด้อแน่ ก็ได้ก็บุญกระเยอะก็จะลงจานโนนึงกนอเฮ้ยแน่
เด้ อที่ บดิงจะมือบดิงมาก็
ก็ตีโทษตีเสือกันเจ้าเด้อเจียงอาแซก็โดยปลอดภัยดินกระเหก็ลางว่าเจิงนั่นแน่เงยๆครอบกลามเด้
จูจ่าเด้อ อย่าอะไรดึงบ่อย่าดึง
เออว่า
อแน่
ลูดเซอร์กล้วยอย่าดึงว่าเซอร์มะ
ช่วยให้แม่เนาะ
ปีไปนะเจิงมุดแล้วก็อันจาอันจานะเฮ้ยดองแน่ไปอันหูตื่นเนาะนะแน่ก็อันจาแล้วก็ไอติดเลยตาแน่
ที่บะบน
อ่าแน่เงยจีละฮูจีไตความไตอนาก็โดไอปังปังเฮงเฮงเด้อแน่
แม่ควานบอกว่าบนไว้แล้วก็ จะทำการเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชือกไหนมาทับก็ขอให้ทับง่ายๆเหมือนน้องลินดาด้วยนะคะ
งอดแน่จุงอจุจาเด้อแน่จาแล้วก็อย่าบูแลเนาจอยแม่เจียงกะโนแอเนาเอ้าแกล้มแน่งวัดเบียงวัดลองแน่
จังหวัดเชิญ
วัดกาแฟแน่ กาแฟกี่เทาะซากี่นะบ่อันแน่ดูลง
เนี่ย
เทาะซานังทาที่เฮ้ย
จ่าจังหวัด
แล้ว
จุจาจุลับจุจาเด้
เด้ อเขต
พี่โก้เขาอิจฉาไหมนี่แม่
อ
เนี่ยกาแฟก็จังหวัดเด้อ
ควาน
อิจาเนาะเปิ้ไกลตะโบอะตุ
เนี่ย จังหวัดชมภาษา
พี่โก้
แต่บะมาขอแน่บะมา
พี่โก้เขาอิจฉาพี่หนุ่มนะคะ
ไอ้มามักอาคือ
ได้
จุจาจุงอยเด้อแน่
อากาศหนาวๆได้สาวมานอนกอดนะคะ พี่โก้บอกว่าโอ้ยอยากมีบ้างจังเลยนะคะ
จางว่าจา ใจอันมาจูแน่เนา ไปโอ้ยบืนแล้วก็เต้นอันตุจานะ
มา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 หมดเร็ว
น้องลินดานี่เราไม่ได้ผูกโซ่เลยนะคะ เราปล่อยไว้กับพี่หนุ่มเลยนะคะ
แม่อะไรดานาจาเนาะ
แต่ว่าน้องไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ
ดานาจาเนาะดานาจาตุจาตุจู
เพราะว่า ติดพี่หนุ่มแรงเลยนะคะ
แต่แน่ก็ประธานพรอันบุญก่อนเด้อเทวิตเทวด
พี่โก้ พี่โก้ พี่โก้อยากมีแฟนไหม พี่โก้บอกว่าอยากมีเหมือนกันฮะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ ให้พี่หนุ่มเขาประดิษฐ์น้องให้ก่อน โก้อยากมีแฟนไหมครับ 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 อ้าว ทำไมไม่ครับ ไม่อยากมีนะ ไม่อยากมีใช่ไหม โอ้ พี่โก้ยืนนิ่งเลยนะคะ แอบดูฝั่งนี้นะคะ
ไปก่อนเร็ว ไปแล้วมา
<laughs> ภารกิจพี่หนุ่มน่าจะไม่เสร็จนะคะ วันนี้นะคะ ก็ต้องรอช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายกับช่วงเย็นนะคะ
บอส มา นี่ไหม
เอา เดี๋ยวมาดูลีลาของพี่หนุ่มนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่หนุ่มก็มีชื่อว่าขุนแผนเมืองสุรินทร์เลยนะคะนี่ เพราะว่ามีเมียเยอะมากเลยนะคะ แม่ควาญเองก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันนะคะ ว่ากี่เชือกนะคะ เพราะว่า
จูนกันมาเฮ้ย
เยอะมากๆ เลยนะคะ
ดูสอแล้วเฮ้ย
จำชื่อไม่ได้หมดนะคะ เพราะว่าเป็น น่าจะเป็นเกือบ 100 แล้วมั้งคะ ตั้งแต่ทับมานะคะ จำได้แต่เพียงว่านะคะ น้องลินดาเป็นเมียหลวงของพี่หนุ่มนะคะ โอ้ ดูแท่งเงินแท่งทองของพี่หนุ่มนะคะ
อาติดละว่าบืนจาแล้ว
เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยสนใจนะคะ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ
พอแล้วบอพี่หนุ่มได้กินอันนั้นละเด้
แม่หน่อยบอกว่าถ้าแม่หน่อยถูกหวย แม่หน่อยจะซื้อแฟนมาให้พี่หนุ่มหนึ่งเชือก
ไหน
ส้ม แม่หน่อยบอกว่าถ้าแม่หน่อยถูกหวย แม่หน่อยจะซื้อแฟนมาให้พี่หนุ่มเลย จะซื้อสาวมาให้พี่หนุ่มเลยนะ พูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เงียบๆ นะคะ ถ้าเราเสียงดังปุ๊บ พี่หนุ่มก็จะไอ้นี่นะคะ อู้ วันที่เคาะดินนะคะ เมื่อกี้นะคะ สถานที่ของเราก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะ
เอา เต็มที่เลยบ่เฮาดีไหม
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
เอา อายกเต็มเลยเนาะ เอา
ต้องหาจังหวะก่อนนะคะ จังหวะขึ้นได้ไม่ได้นะคะ
เอา
ก็ไม่ได้ มีเจตนาจะเป็น ถ่ายทำในเสือลามกอนาจารนะคะ ก็เป็น กรณีศึกษานะคะ
เอา
โอ้ยวันนี้ไม่ได้นะคะพี่หนุ่มไม่ขึ้นนะคะ
เราไปซะ
โอ้ยน้องลินดาไปจับนะคะนู่นค่ะ ไปจับแท่งเงินแท่งทองเขาทำไมลินดาเอ้ย แท่งเงินแท่งทองของพี่หนุ่มนั่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวแม่ควานจะมาถ่ายให้ชมอีกนะคะ จะมาอัปเดตนะคะว่าผสมได้กี่ครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ